กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่ช่องเต้เรนเจอร์นะครับ ก็โอเคนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่กับเว็บใหม่อีกแล้วนะครับผมนะ ก็คือเว็บ เคลมซาโตชินะครับผมนะ ก็ เคลมทั้ง Litecoin นะครับ BTC แล้วก็หลายๆเหรียญนะครับ เดี๋ยวเราก็เข้าไปดูกันในเว็บเลยนะครับผมนะ ก็ลิงก์ก็อยู่ข้างใต้คลิปนี้เลยนะครับท่านผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับผมนะนี่นะครับพอกดเข้าลิงก์มานะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นในหน้าแพลตฟอร์มของตรงนี้นะครับผมนะก็เขาก็จะบอกว่าคริปโตที่เติบโตเร็วที่สุดนะครับผมนะก็ เขาจะแบบว่าให้เรานะครับรับบิตคอยนะครับ โดยการใช้ faucet นะครับ กับเว็บนี้นะครับผมนะแล้วก็สามารถเราเข้าร่วมคริปโตฟรีนะครับผมนะ ก็ ขั้นตอนแรกก็กดลงทะเบียนเลยนะครับผมนะไม่รอช้าท่านผู้ชมกดเข้ามาในลิงก์ก็กดลงทะเบียนเลยนะครับ โอเคนะครับพอท่านผู้ชมกดมาตรงลงทะเบียนนะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นตรงที่นี้นะครับกรอกอีเมลนะครับผมนะ ใส่ชื่อผู้ใช้ แล้วก็ใส่รหัสผ่านแล้วก็ ใส่รหัสซ้ำเหมือนเดิมนะครับขอเป็นอีเมลจริงๆนะสำหรับการสร้างบัญชีของเว็บตัวนี้นะครับผมนะก็เป็นเว็บเพิ่งมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมนะถอนได้จริงนะครับนะ ก็โอเคนะแล้วก็มาติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้นะครับผมนะก็โอเคเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็หลังจากนั้นนะครับให้เรานะครับกดเข้าสู่ระบบโอเคนะครับพอกดตรงเข้าสู่ระบบนะครับตรงนี้ก็ให้เรากรอกอีเมลที่เราทำการสมัครไปแล้วก็รหัสผ่านนะครับผมนะเดี๋ยวเราก็เข้าไปในเว็บกันเลยนะครับนะผมขอเข้าระบบโอเคนะครับท่านผู้ชมก็นี่นะครับคือหน้าเว็บนะครับหลังจากที่เราเข้าสู่ระบบมานะครับตรงนี้นะครับก็เป็นยอดเงินปัจจุบันนะถ้าเป็นของท่านผู้ชมก็น่าจะเป็นศูนย์อยู่นะครับผมนะ ก็มีอ้างอิงก็ยังเป็นศูนย์อยู่นะครับ อย่างแรกนะครับก็ให้เรานะครับมาอ่านตรงนี้ก่อนนะ การอ้างอิงนะครับผมนะก็คือ ถ้าเรานะครับแชร์ลิงก์ของเรานะไปให้เพื่อนหรือ Facebook Line Instagram Twitch WhatsApp หรือโซเชียลอะไรต่างๆนะครับ เราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะครับสูงสุดนะครับถึง 20% เลยนะท่านผู้ชม โคตรสุดยอดเลยนะครับท่านผู้ชมก็ท่านผู้ชมก็สามารถเชิญเพื่อนได้นะ ก็ณตอนนี้นะครับก็นี่ท่านผู้ชมก็จะเห็นนะครับ คนเข้ามาในเว็บนี้นะครับจำนวน500กว่าคนแล้วนะ ก็เพิ่งมาใช้นะครับผมนะก็โอเคนะ ในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็นโบนัสนะครับก็ยังไม่มีนะครับผมนะ ก็ นี่เลยนะครับก็คัดลอกลิงก์นะครับส่งไปให้เพื่อนนะครับผมนะ ก็ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นการดู ผู้อ้างอิงของเรานะ ว่าใครเข้ามาในลิงก์เราบ้างนะครับผมนะสำหรับส่วนของตรงนี้นะครับผมนะ โอเคนะครับท่านผู้ชมหลังจากนี้นะครับให้เรามาดูตรงแท็บนี้นะครับก็คือให้เราทำนะครับ faucet นะครับผมนะแก้ faucet นะครับก็คือการเคลมนะครับผมนะคือการเคลมนะครับนะก็อย่างแรกนะครับผมนะให้เรามาตรงเรียกร้องของ faucet ตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะก็คือตรงนี้เราจะได้รับไอ รางวัลนะครับโทเค็นนะครับผมนะ ตรงนี้นะครับผมนะนี่เห็นไหมท่านผู้ชม ก็ทุกๆ2นาทีนะครับเราสามารถมากดได้นะแล้วก็ จำนวนจำกัดนะครับเคลมนะครับประมาณ100ครั้งนะครับต่อวันนะแล้วก็ครบ2นาทีแล้วก็มากดรับได้เลยนะครับผมนะได้45โทเค็นนะครับผมนะก็กดตรงนี้เลยนะครับฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมมากดตรงนี้นะครับรับรางวัล แล้วก็รอสักครู่นะครับ โอเคนะครับเมื่อกี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับผมโทษทีนะครับผมกดเร็วไปหน่อยนะครับ ก็ได้รับแล้วครับ45โทเค็นนี่ก็ต้องรอนะครับ200วินาทีก็คือ2นาทีนะครับผมนะนี่ตรงนี้ก็เหลือ98ละเพราะผมกดไป2ครั้งนะวันหนึ่งแล้วมันจะกดได้ประมาณ100ครั้งนะครับผมนะแล้วก็ถ้าครบ100ครั้งพรุ่งนี้ก็มากดอีกนะครับผมนะ ก็โอเคนะท่านผู้ชม ก็ในส่วนของการแก้ faucet นะครับที่เราจะได้รับโทเค็นก็มีเยี่ยมชมเว็บไซต์ด้วยนะก็ผมจะเยี่ยมชมเว็บไซต์นะครับก็คือมีอยู่6เว็บไซต์นะอันนี้นะถ้าเราทำได้6เว็บไซต์ทั้งหมดนะครับเราก็จะได้อยู่ประมาณ165โทเค็นนะครับผมนะก็เดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการ ดูเว็บไซต์กันเลยนะครับก็กดตรงที่ดูเว็บไซต์นะครับ โอเคนะครับพอครบ วินาทีที่มันบอกนะครับผมนะให้เรามาติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับผมนะฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับผมนะกดไปแล้วก็ให้ท่านผู้ชมมากดตรงที่ตรวจสอบตรงนี้นะครับสีเขียวๆตรงนี้นะครับ กดไปนะครับแล้วก็กลับไปหน้าเดิมนะครับ นี่ท่านผู้ชมก็จะเห็นเห็นไหม เราได้มาแล้วนะครับ40โทเค็นนะครับ เรียบร้อยนะครับเมื่อกี้นะครับนะก็ ในเว็บนี้ก็โฆษณาก็จะขึ้นเยอะเลยนะครับผมนะก็ ไม่มีอะไรมากนะครับเราก็ต้องกดลบออกนะครับผมนะถ้าโฆษณามาขึ้นนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการดูเว็บไซต์นะก็ดูได้วันละประมาณ7เว็บไซต์มั้งนะครับนะเพราะว่าผมกดไปแล้ว2นะก่อนที่จะมาทำคลิปนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับท่านผู้ชมก็มาดูส่วนของลิงก์สั้นนะครับผมนะ ลิงก์สั้นนี้ผมขออนุญาตไม่กดไปนะครับเพราะว่ามันทำนานนะครับท่านผู้ชมมันนานมากๆเลยนะมันให้กด ลิงก์นะครับประมาณ5ขั้นตอนอ่ะก็ประมาณนั้นแหละ ท่านผู้ชมก็สามารถกดกันได้นะครับผมนะสำหรับตรงลิงก์นะครับผมนะก็โอเคนะนี่เรามาดูตรงเรียก faucet นะครับนะ เรียก faucet นะครับถึงเวลาแล้วนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับก็มากดตรงนี้เหมือนเดิมจะไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติแล้วก็มากด นี่นะครับ รับรางวัล แค่นี้นะครับผมเรียบร้อยได้มาแล้ว แล้วก็รออีก2นาที ตรงนี้ก็เป็นส่วนของ Offer นะครับผมนะก็คือแบบ ดูงานบ้างนะครับนะส่วนของตรงนี้นะมี CPX วิจัยเลยนะครับนะส่วนของตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะท่านผู้ชมก็สามารถมาศึกษาดูได้นะครับผมนะก็ไม่มีอะไรนะครับ ก๊อกน้ำอัตโนมัตินี้ก็ไม่รู้นะครับก็ยังไม่มีพลังงานนะครับผมนะ ตรงนี้ก็จะเป็นงานนะครับผมนะงานนะครับท่านผู้ชมนะครับสามารถนะครับ สร้างวิดีโอของท่านผู้ชมนะครับพร้อมหลักฐานนะครับผมนะถอนแบบสดๆนะก็คืออัดวิดีโอนั่นแหละนะครับแล้วก็ความยาวนะครับก็คือ60วินาทีขึ้นไปนะครับแล้วก็มีคนดูอย่างน้อย50ครั้งนะครับ แล้วก็แสดงชื่อผู้ใช้ของเรานะครับในวิดีโอคำอธิบายใต้ลิงก์นะครับผมนะ ก็คือถ้าเราทำเหมือนเรามาโปรโมทให้เว็บไซต์เขานะครับเขาก็จะได้ ให้รางวัลเรานะครับ 0.2 ถึง 20 US ดอลลาร์นะครับก็ประมาณโอ้โห 500-600 นะครับผมนะถ้ารวมเป็นเงินไทยนะครับผมนะก็เยอะเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ประมาณนี้นะครับผมนะในส่วนของตรงนี้ก็ช่างแพลตฟอร์มนะครับก็คือตรงนี้จะเป็นแพลตฟอร์มในการโพสต์นะครับผมนะก็คือโพสต์ใน Facebook ในอะไรก็ได้นะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมก็โอเคนะครับผมนะก็สามารถทำกันได้นะได้ประมาณ20 US แล้วก็20 US นะครับผมนะโคตรโหดเลยนะครับผมนะ สุดยอดมากเลยนะครับส่วนตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมนะมีการสร้างโฆษณาแล้วก็อะไรอีกหลายๆอย่างนะครับก็ไม่ต้องไปทำอะไรนะ ก็แล้วก็มา เดี๋ยวเราก็มาเคลม Faucet Pay กันนะครับผมนะทุกๆวันก็ประมาณนั้นแหละทำภารกิจนะครับผมนะก็โอเคนะ ก็อย่าลืมทำกันนะครับผมอย่างที่ผมบอกไป ก็คลิปนี้ก็มีสาระนะครับท่านผู้ชมมีสาระเลยเนี่ย ก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนของการถอนเลยนะกดตรงการถอนนะครับผม ตรงการถอนนะครับผมนะนี่นะครับวิธีเลือกชำระเงินนะครับ ให้เรานะครับทำการใช้กระเป๋า Faucet Pay นะครับถ้าใครยังไม่มีนะครับก็อยู่ข้างใต้ลิงก์นี้เลยนะครับเพราะว่ากระเป๋า Faucet Pay นะครับเป็นกระเป๋าที่ไม่ต้องยืนยันตัวตนนะก็เดี๋ยวถ้ายังไงอ่ะเดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนวิธีสมัครนะครับผมนะก็ถ้าใครสมัครเป็นก็สมัครไปเลยนะครับผมนะก็ไม่ต้องยืนยันตัวตนนะก็กดไปนะครับแล้วก็เลือกสกุลเงินนะครับผมนะ ก็ มีถอน BTC Litecoin ตอนแล้วก็ doge อะไรเนี่ยอันนี้เหรียญอะไรไม่รู้นะครับผม นี่นะครับผมจะเลือกเป็น Bitcoin นะครับผมนะ Bitcoin แล้วก็ยอดโทเค็นของผมนะครับ ไม่ถึงนะครับผมนะก็ถอนขั้นต่ำ500โทเค็นนะครับผมนะสำหรับ Bitcoin นะมันก็ โห อันนี้นะครับ งั้นเรามาถอนอันนี้กันนะครับผมนะ เหรียญตัวนี้นะครับผมนะ ก็คือ ถอนขั้นต่ำ1โทเค็นนะครับผมนะ ก็โอเคเลยนะ นี่ จัดไปถอนเลยนะครับ ถ้าเป็นไอ้พวกนี้นะครับ ต้อง ประมาณ 500 โทเค็นนะครับผมนะ ก็เราก็ทำลิงก์พวกนี้ทั้งหมดเสร็จละแต่ผมขี้เกียจทำนะครับ ถ้าท่านผู้ชมทำลิงก์สร้างพวกนี้ทั้งหมดเสร็จก็น่าจะถอน BTC ได้แหละ เพราะมันขั้นต่ำ500 นะครับผมนะ ก็ได้เกินกว่า 500 โทเค็นแล้วแหละ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะ ก็โอเคนะ ไม่พูดมากละ แล้วก็เอาที่อยู่กระเป๋าของเรามานะครับผมนะ ก็ไปตรงที่ Faucet Pay นะครับผมนะ ไอชื่อว่าอะไรนะ นี่นะครับผมนะ Digibyte นะครับผมนะ ผมรู้ละว่ามันชื่อเหรียญ Digibyte นะครับผมนะ ก็ไหนนี่ หาก่อนนะครับ โอเคนะครับผมนะ แล้วก็มาตรงนี้นะครับเหมือนเดิม แล้วก็มาวางนะครับ เรียบร้อยนะครับผมนะ แล้วกดถอนไปเลย 255 โทเค็นถูกส่งไปยังบัญชีของคุณแล้วนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวเราก็เข้าไปดูกันใน กระเป๋า Faucet Pay กันเลยนะครับ กดไปนะครับ นี่ครับผมนะ Digibyte เมื่อกี้ผม0ท่านผู้ชมเห็นไหม ตอนนี้มันเพิ่มขึ้นแล้วนะ นี่ครับผม เคมซาโตชินะครับ 1 มีนา ก็ถอนได้จริงนะครับผมนะ ก็ถ้าใครจะถอน BTC Litecoin อะไรก็ทำขั้นต่ำโทเค็นให้มันถึงนะครับผมนะ ก็อย่างที่ผมบอกเลยก็ประมาณนี้นะครับผมนะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ท่านผู้ชมก็สามารถเข้ามาทำในเว็บนี้ทุกๆวันนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับผมนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็คลิปหน้าจะมาสอนอะไรหรือทำอะไรก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผมนะ คลิปนี้มีสาระนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับผมนะ สวัสดีครับ